ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน คนที่เกิดเวลา สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพฤหัส ดวงรายสัปดาห์ในช่วงที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เพราะมีการล้มเลิกหรือจบกับอันเก่าหรือสิ่งเก่า เพื่อมีสิ่งดีๆและอนาคตที่ดีกว่าเดิม คุณจะใช้ความสามารถพิเศษและความเชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดในการจัดการ กับปัญหาอุปสรรค โดยใช้โอกาสในวิกฤตที่เกิดขึ้น ทำให้มีการต่อยอดพัฒนาชีวิตให้ก้าวหน้าและสำเร็จไปได้ต่อ การงานมีโอกาสได้ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆที่ดีอย่างไม่คาดคิด โดยอาจจะลงมือทำสิ่งใหม่เพื่อจบหรือยกเลิกสิ่งเก่างานเก่า ที่มีความผิดหวังอึดอัดกดดัน เพราะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดและหวังไว้ จึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้พัฒนาก้าวหน้าและต่อยอดงานรูปแบบใหม่แบบในให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป การเงิน ได้จากพรสวรรค์และความเชี่ยวชาญในความสามารถพิเศษของคุณ จะทำเงินสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเอง แต่มีรายจ่ายที่ยังถือว่ามีมากกว่ารายรับ ระวังเงินจะช็อต อาจจะต้องเอาของเก่าเก็บออกมาขาย หรือเอาเงินเก็บออกมาใช้ ต้องขยันหาเงินให้มีรายได้มากขึ้นกว่าเดิม ความรักคนโสดยังไม่ลงเอยกับใครถึงแม้ว่าจะเจอคนที่ใช่หรือถูกชะตาต้องใจก็ตาม ส่วนมากจะเจอในสายงานความสัมพันธ์เลยยังเป็นแค่เพื่อนหรือสนิทเป็นพิเศษ แต่ก็ยังดูดูไปก่อนค่อยเป็นค่อยไป สะคนมีคู่สามวันดีสี่วันร้ายเอาแน่เอานอนกับอารมณ์ไม่ได้ ในความหมายหน้าไพ่บางคู่มีเหตุอาจต้องห่างไกลกัน หรือบางคู่รุนแรงอาจจะถึงขั้นต้องจบเลิกลาหย่าร้างกัน คู่ไหนที่ยังอยู่ก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นแรงผลักดันในการทำงานการทำมาหากินกัน สุขภาพร่างกาย ให้ระวังเรื่องของการขับรถขับรายานพาหนะ โรคกำเก่ากำเริบ ต้องดูแลระมัดระวังรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี โชคลาภมีโอกาสได้จากการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้จากคนที่เสียชีวิตไปแล้ว และยานพาหนะ และภาพรวมดวงชะตาจะมีโชคเรื่องงาน ท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เมทาโร่ แอดไลน์และทักไลน์มานะคะ ไลน์ของอาจารย์อยู่ที่โปรไฟล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ